สวัสดีครับ Sara Consult สื่อสร้างสรรค์สู่งานเพิ่มผลผลิต วันนี้นำเสนอเรื่อง Man Machine Chart ตามคำเรียกร้องนะครับ ว่าอยากจะได้ Man Machine Chart เอาไปวิเคราะห์ระบบงานเพื่อแก้ไขและปรับปรุง วันนี้เรามานำเสนอ และวิธีแก้ไขแบบ Excel ง่ายๆนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นที่ Excel ก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะมีตัว Template มาให้นะครับ Template ในหน้าแรกนะครับ ใน Worksheet แรกก็จะประกอบไปด้วย Part Name Part Number แล้วก็ Quantity ที่ผลิตทั้งปีนะครับ ตัว Standard Time ตัว Time ที่ใช้เรามาคูณกันนะครับ หลังจากที่คูณกันแล้วได้เซลล์นี้ก็เอามาฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์จากมากไปหาน้อย เราก็จะได้จำนวนเวลาที่ต้องใช้มากที่สุดนะครับสำหรับการผลิตในรุ่นนั้นๆนะครับ เป็นตามในรูปกราฟที่อยู่ทางด้านขวามือโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็จะรู้ว่าแท่งนี้สีแดงนะครับ อันแดงเนี่ยเราจะต้องปรับปรุงก่อน จะต้องนำมาแก้ไขก่อนนั่นเองนะครับ นี่เป็นกระบวนการคัดสรรนะครับว่าเราจะปรับปรุงงานอะไรก่อนรุ่นไหนก่อนนะครับ โอเค ต่อมานะครับ หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าเราจะต้องปรับปรุงอะไร เราต้องรู้ว่ากระบวนการในแต่ผลิตในแต่ละกระบวนการมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็น block diagram ที่เราลองเขียนไว้ คุณก็ไปลองดูนะครับว่าในแต่ละรายการหรือแต่ละสิ่งที่คุณจะปรับปรุงนั้น มันผลิตมาขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เขียนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ลืมและข้ามขั้นตอนสิ่งเหล่านั้น หลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็จะมาเขียนตัว flow process chart ว่ามันต้องทำอะไรบ้างในแต่ละงาน งานแต่ละอย่างนั้นเป็นงานอะไรนะครับ อย่างเช่นในตัว template ที่เรามีให้เนี่ย เราก็จะบอกไว้เลยว่าอันนี้เป็น activity ประกอบไปด้วย operate relay time transport นะครับ รายละเอียดอีกเยอะนะครับ ในนี้เราลองเลือกดู แล้วก็เขียนรายการ เขียนจำนวนเวลาที่ใช้ระยะทางที่เดินทางไปในนี้ แล้วก็ดูว่าตรง symbol เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มงานอะไร เพื่อเราจะได้รู้ว่าจำแนกได้ว่างานที่ผลิตนั้นน่ะมีงานอยู่แต่ละประเภทอยู่มากน้อยขนาดไหนนะครับนี่ก็เป็นการดูภาพรวมแล้วก็เริ่มลง detail เรื่อยๆนะครับ ตามลักษณะงานนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ Flow Process Chart นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็น Spaghetti Chart นะครับ เป็นดูว่า ไดอะแกรมว่ามีการเดินทางไปไหนในแต่ละแผนกของเรา ในแต่ละโรงงานของเราเนี่ยที่ผลิตงานนั้นๆเนี่ยเดินทางไปไหนบ้าง เพื่อเราจะได้รู้ภาพ ว่ามันต้องเดินทางไปอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่ง ที่ควรจะมี ต่อมาเรื่องเกี่ยวกับ Man Machine Chart ของแท้ละนะครับ เราก็จะเขียนว่าเราจะผลิตงานรุ่นอะไร เป็นจำนวนล็อต มีจำนวนเท่าไหร่กี่ชิ้น Standard Time เท่าไหร่ แล้วก็กำหนดสี ว่าแต่ละลักษณะงานควรใช้สีอะไร Operate Delay Transportation Idle Time นะครับ ลองดูนะครับกำหนดสี แล้วก็ลองดูแล้วเราก็ บอกเอาไว้นะครับว่าคนใช้คนอะไร Daily Monthly เป็นกิจกรรมอะไร มีเครื่องจักรอะไรบ้าง นะครับแล้วเราก็ลองเขียนตามคาบเวลานั้นๆ ไม่ยากนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือในแต่ละกิจกรรมเนี่ยอะไรอันดับก่อนหลัง และแต่ละเครื่องจักรเนี่ยมันสัมพันธ์ในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยอย่างไร นะครับ อย่างเช่นในช่วงเวลานี้นะครับ เราทำอะไรบ้างนะครับ พนักงานทำอะไรก็เป็นสีเขียวเพราะเป็น operate ส่วน อื่นๆ เช่นช่าง เป็น set up time นะครับไป set up เขาไปดูแลเครื่องจักรเครื่องนี้นะครับ สีแดงก็อาจจะเป็น down time เพราะ down time อยู่ เวลาก็ต้องสัมพันธ์กันกับช่างที่ไปดูแล นะครับ ใช้วิธีการระบายสีแล้วก็ใส่ตัวเลขจำนวนเวลาที่เราทำงานจริง ในช่วงเวลานั้นๆ นะครับ เพื่อที่ว่าสะดวกเวลาที่เราจะฟิลเตอร์แล้วก็หา ลักษณะงาน ในแต่ละสีจะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะลงสีลงกิจกรรมไปเรื่อยๆตามลำดับงานนะครับ ค่อยๆลงไปนะครับ ลงไปจนครบ process ของทั้งหมด ของงานที่จะอยากจะปรับปรุงในชิ้นนั้นๆนะครับ เรายังไม่รู้นะครับว่าเราจะอยากจะปรับปรุงอะไร แต่เรารู้ว่าชิ้นงานชิ้นนี้ เป็นชิ้นงานที่เราต้องสนใจและนำมาปรับปรุง นะครับ โอเค ทีนี้เมื่อได้ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราลองฟิลเตอร์ดู ฟิลเตอร์เฉพาะสีเขียวเราก็จะได้ ตัวสีเขียวออกมา เราก็มา เอามาหาร ด้วย 60 เพราะเราอยากจะทำเป็นชั่วโมง ดูนะครับ เราก็จะได้ตามเวลาในแต่ละกิจกรรม นั้นๆเนี่ยว่า ถ้าเป็นชั่วโมงแล้วจะได้กี่ชั่วโมง แล้วก็ลองเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ดู นะครับ ตรงนี้มันเป็นตัว template ที่เรามีให้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย บางตัวเนี่ยสูงเกินความจำเป็น อย่างเช่นในที่นี้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ของการ inspection และการ control เนี่ยสูงเกินไป เราก็ต้องไปดูว่ากระบวนการนี้ทำไมมันใช้เวลาเยอะ มากกว่าการ operate นะครับ เพื่อเราจะได้ปรับปรุงมัน นะครับ นี่ก็เป็นตัวสกรีนตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าการทำงานของคนเครื่องจักรสัมพันธ์กันอย่างไร นะครับ และด้านขวามือก็จะเป็นกราฟที่ผมทำเอาไว้แล้วนะครับ ทีนี้มาลองมาดูหน้าสรุปกันบ้าง เมื่อเราลองสรุปดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเราทำทั้งวันเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ หรือทำข้อมูลให้มากขึ้น เราก็จะได้เวลาและความละเอียดของข้อมูลมากขึ้น ตามช่วงเวลาที่เราทำนะครับ และกราฟก็จะแยกลักษณะของเครื่องจักรของคน ที่เป็น daily ที่เป็น monthly นะครับ แล้วก็จุดสนใจก็คือตัว ทั้งหมดนะครับ ตัว เค้กนะครับ ตัว pie chart เราก็จะเห็นว่าสีที่มากที่สุดเนี่ยก็คือการ Control Inspect ที่ต้องใช้เวลาในการปรับปรุง นะครับนำมาวิเคราะห์ปรับปรุงในขั้นตอนต่อไปว่าอะไรที่เราควรจะปรับปรุงได้บ้างนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะปรับปรุงอะไรนะครับ โอเค นี่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการวิเคราะห์ด้วย Man Machine Chart นะครับ สำหรับรายละเอียดสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจติดต่อผมได้นะครับ เพื่อสอบถาม สำหรับวันนี้